วันนี้เราจะมาสร้างความสัมพันธ์อาราวฉานกันในเกมนี้นะเพื่อนนะ
สร้างความสัมพันธ์อลาวฉาน
เกมนี้เป็นเกมที่ทำให้พวกเราเอ่อรักกันยิ่งขึ้นนะนะ
จี้เถอะ
มันจะทำให้เรารักกันยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะเพื่อนนะ
ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะจริง แล้ววันนี้เราจะแข่งกันกี่แมตช์ละ
เอา ก็ถ้าถ้ากูชนะมึง สิบคะแนนก่อนนะเราจะปิดคลิปกันเลยเว้ย นั่นแหละนะ
โอ้โอเค
อาว่าแล้วตอนนี้เนี่ยเรากูจะเริ่มเป็นตัวโปรดของกู
อ่า นั้นตัวแรกที่เราจะเล่นกันวัน
นี่เลย
Kazanov.
นี้ เอาเป็น
พ่อกูเองไงคนเนี้ย
ตัวแรกที่เราจะ
Sergei Dragunov.
ตัวแรกที่จะเล่นกันวันนี้แล้วก็ สุ่มด่าน
โอ้ ไปทีนึง
ไม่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 เออเออ
เฮ้ยนี่นี่ไง โอ้ย โอ้ย อืมอืม
โอ้ย
อืม
โอ้ย
อืมอืมอืมเฮ้ยเฮ้ย อืมอืมเฮ้ยเออเออเอ้ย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  เอ้ยเออ ตายเอาเฮ้ย เฮ้ย นี่
K O.
ไทเกอร์ดอบ
ขอทุบหัวหน่อยดิ
เฮ้ยโดนก่อน นี่ไง
โดนเตะก่อน
Round four.
ลงไปนอนเด
Fight.
อืมเอา เฮ้ยอืม
โอ้ย
นี่มึงจำท่านี้ไม่ได้จริงๆกันเหรอ
โอ้ย โอ้ยหมุนติ้วเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
หมุนติ้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ what the fuck เฮ้ย
จังหวะมันได้จังหวะมันได้อยู่ชาวดอทพาส
เฮ้ย เฮ้ย เกียอะไร นี่ไงโอระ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 หมูด้า
แกจังออนมาเถอะฟักเกอร์
อืม
โอ้ย
อืมอืม
โอ้ยโอ้ยมันอัดวออีกแล้วมันเอาไอติมเสิร์ฟถึงบ้าน
อืมอืมเอ้ย โอ้ เฮ้ย อ่า
เฮ้ยต่อยท้องเรียบร้อยขอทุบหัวหน่อยดิ
อ่า อ่า อ่าอย่านะ เออ
ตาย
เออ
อุ้ยแรง
เออ
เลือดกากหัวเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตัด
お前はもう
สิทธิ์ไม่ก็เกน
死んでいる。ああわちゃー。
ได้ชิดชีวิตโคเคน
Round two. Fight.
คอมโบเดิม กูทำได้แค่นี้
อ่ะ โอ้ยมันเอาอัดวออีกแล้วโอ้ย ใจเย็นดิพี่โอ้ยอันนี้มันไม่ไม่ให้ลุกเลย
เฮ้ย นี่
perfect combo
อุ้ย perfect เลยว่ะ เป็นไปได้
Round three.
โอ้ยโอ้
อืมนี่ไง
ย
โอ้ อืม โอ้อ่า
ถึงเวลากลับอีกทีหนึ่ง
โอ้โหอ่ะ อืม อืม อืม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 
ไปโดนหรอกนะ
เอ้ยมันรู้ได้ยังไงว่ามันไม่โดนวะ นี่
น่าจะโอเข้าไปเลย
ใบมีดสายลม
Fight.
เฮ้ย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 
เอาอีกเอาอีกมันมาไอ้ลูกนี้ก็
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
นี่ เปลี่ยนตัวบ้างดีกว่านะเพื่อน
You win.
อืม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 อาจจะอ่า
มา
لا أريد إيذائك، لكن سأقاتلك إذا
โหชุด
เฮ้ยชุดสบายยังวะ
Round one. Fight.
นี่เอานี่ไปกิน
โอ้ ย พื้นพังหมดละ
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่คอมโบที่เล่นครั้งที่แล้ว
อ๋อ เฮ้ย เอ้ย อ๋อ
นี่ โหท่า ไม่โน
เฮ้ย
ไม
นี่่ อืม อือโอ้โห
سأقضي عليك.
อะไรอะ
มันไม่โดนจริงด้วยเออแล้วก็เขา เคาน์เตอร์หน้าหัก
Two.
<laughs>
อะไรอะมันชาร์จมันมีชาร์จมันมีชาร์จ
ไอ้ดู
อ่า
<laughs> เออ
ชาร์จ
มาดิ ไอ้เชี่ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยไม่ฉีเน่ วิท
เอา อืมเอา
โอ้ย
อ๋อหลังแอนเลยกู
โอ้ยเอาอีกแล้วเลย
อืมเอ้ยไม่โดนได้ยังไง
กันได้เว้ย จังหวะสวย
นี่
ออก
อือ
ออก
อ่า เออโอ้โห
Round four. Fight.
เชยนี่มานี่ดิ
ไอ้
อื
มาเอาก่อนเลยเอือก
ม อืม
โอ้ย
อืม
โอ้ย
อืมอืม
อือหือ
เฮ้ยอือ
รัวรัวรัว รัวฟูครับโอ้โหฟู
งงเหมือนกันตัวนี้มันเล่นยังไง ไม่รู้กดมั่ว เชี่ยอะไร
โอ้ยโอ้ย
อือ อืม
โอ้ย
อืมเอ้ย เฮ้ยอ๋อมันเป็นอะไรกระทะจับไว้ไอ้เหี้ย อืออือ
โอ้
หูปิวเลย อืมอืม
โอ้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 
سأقضي عليك.
เอ้ยรีบเกิน
นี่
โอ้ยเต็มหน้าเลย กระแทกหน้า
ท่าสวยจังวะ
โอ้ย เอฟ พี เอส drop
เฮ้ย เฮ้ย
โอเคหายละ
อ๋อ นี่ เออ อือหือ โอ้มันดักทางมันรู้
เสยคางแม่ง
เฮเม
Fight.
มันต้องมีสักครั้งที่กูชนะบ้าง ไม่เคยชนะแม่ง ยิง
เฮ้ออืมอ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิด
อืม
سأقضي عليك.
ไป อ๋อ
โดน โดน
เมื่อ
ตีเค
โอ้ โอ้ยกระดูก กู
أنا لست سعيدا بهذا النصر.
หลัง หัก